Only at HomePro นี่นี่เธอ เรามีไอเทมใหม่มาให้ดู
อืม
เป็นเครื่องผลิตโอโซน HEALTHY-MIX จากเว็บ HomePro แหละ
อ่า
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่า อุ้ยมีคู่มือด้วย
อืม แล้วเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างอ่ะเราใช้งานยังไงหรอ
คุณสมบัติของเขานะคะ ก็สามารถผลิตโอโซนได้ในปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเลย
อืมไหนไหนขอดูหน่อย
อ่ะ
อ๋อ แล้วก็ปล่อยประจุไอออนเนี่ย ยี่สิบแปด ล้านประจุต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเลยนะ
อืม
โดยจะเข้าจับฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยให้ตกลงสู่พื้นเพื่ออากาศที่บริสุทธิ์
อืม อุ๊ย มีต้องสี่ฟังก์ชันการใช้งานแน่ สำหรับเลือกโหมด แล้วก็สำหรับตั้งระยะเวลาการปล่อยโอโซนตามที่ต้องการ
อืม
โหมดการทำงานโหมดที่หนึ่ง ปล่อยโอโซนเป็นระยะเวลา สามสิบ นาที
โหมดที่สองปล่อยโอโซนเป็นเวลา หกสิบ นาที
สาม โหมดปล่อยโอโซนเป็นระยะเวลา สี่สิบ นาที และ standby ยี่สิบ นาทีทำซ้ำ
สี่ โหมดปล่อยไอออนประจุลบระยะเวลา สี่สิบ นาที และ standby ยี่สิบ นาที ทำซ้ำ อย่างนี้เอาไปใช้ที่ไหนได้บ้างอ่ะ
ก็ใช้ในทั้งห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องเก็บของ หรือห้องสัตว์เลี้ยงก็ได้
อืม อืม มีปลั๊กแบบในตัวด้วย อย่างนี้เอาไปใช้เที่ยวได้สบายเลยดิ
ใช่ใช่ใช่สะดวกมากๆเลยเธอ
หืม น่าใช้มากเลยอ่ะ
ถ้าเธออยากได้อีกสักเครื่องนะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ HomePro ออนไลน์ หรือแอปพลิเคชัน HomePro ได้เลย หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ